DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำ shortbread cookie กัน คุกกี้แบบนี้เป็นคุกกี้แบบคลาสสิกนะจ๊ะ แต่ว่าจะมีเนื้อสัมผัสของคุกกี้ร่วนนิดนึง ส่วนผสมมีแค่ 4 อย่างด้วยกัน ทำง่ายมากเลย มาเริ่มกันเลยนะ ส่วนผสมมีเนยเค็ม น้ำตาลไอซิ่ง แป้งเค้ก แล้วก็ไข่แดง เริ่มจากการนำเนยใส่ลงไปในชามผสมก่อน จากนั้นตีเนยให้กระจายตัว เมื่อเนยกระจายตัวดีแล้วตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง คนเข้ากันแล้วก็เติมไข่แดงลงไป เมื่อทุกอย่างเริ่มเข้ากัน ทยอยใส่แป้งเค้กลงไปได้เลย คนผสมไปเรื่อยๆให้ทุกอย่างเข้ากันดี แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เมื่อแป้งโดคุกกี้ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้นำมาวางไว้บนแผ่นพลาสติกใสนะจ๊ะ แล้วก็คลึงให้เป็นแผ่นความหนา แล้วแต่เพื่อนๆต้องการเลย เมื่อได้แผ่นคุกกี้ที่ต้องการเสร็จแล้ว ก็แรปพลาสติกแล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้สักประมาณ 30 นาทีนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้จะช่วยให้แป้งคุกกี้เซ็ตตัวได้ดีขึ้น จะทำให้เราสามารถกดพิมพ์คุกกี้ตามที่เราต้องการได้ง่ายขึ้นนะจ๊ะ ถ้าไม่นำไปแช่ตู้เย็นมันอาจจะทำให้กดคุกกี้ได้ยาก อาจจะแตกง่าย เมื่อครบเวลาแล้ว สามารถนำแป้งโดคุกกี้ออกมาจากตู้เย็น และนำมากดด้วยพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยจ้า ในการกดคุกกี้เบาๆมือกันนิดนึงนะ ไม่งั้นตัวคุกกี้อาจจะแตกหรือหักได้ ในส่วนของแป้งคุกกี้ที่เหลือ เราสามารถนำมาปั้นเป็นก้อนและคลึงเป็นแผ่น และกดคุกกี้ไปจนหมดตัวแป้งที่เราเตรียมไว้ได้เลยจ้าส่วนถ้าเพื่อนๆจะเติมท็อปปิ้งของหน้าคุกกี้ลงไปก็สามารถทำได้นะ เมื่อคุกกี้เสร็จแล้วก็เตรียมนำเข้าอบได้เลย เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้ไฟอยู่ที่ 130 องศาเป็นเวลา 20 นาทีจ้า ใช้ไฟอ่อนๆ สีคุกกี้จะได้สวยงาม ว้าว เสร็จแล้ว shortbread cookie ของเรา สวยงามตามท้องเรื่อง ขอให้มีความสุขในการทำอาหารและการกินคุกกี้นะ Enjoy cooking and enjoy eating จ้า คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ